สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ วิธีการชำระบิลด้วยตัวเองครับชำระบิลค่าน้ำประปาง่ายๆด้วยตัวของคุณเอง นะครับไม่ต้องง้อเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือง้อหน่วยงานอื่นนะครับ วันนี้นะครับพอดีได้รับบิลค่าน้ำมานะครับได้รับบิลค่าน้ำมาก็ไม่เยอะนะครับ แค่97 บาท จุด58 สตางค์นะครับแต่ข้อเสียของการประปา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยนะครับก็คือถ้าเวลาได้บิลมาแล้วเขาจะมีระยะเวลาในการให้ชำระอยู่แค่ไม่กี่วัน นอกจากนั้นบิลนะครับบิลพวกนี้นะครับบิลที่เราได้เนี่ยนะครับถึงเราเอาจะไปชำระที่จ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสก็บิลหมดอายุ แล้วต้องเสียค่าปรับถึง300กว่าบาทครับถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็น331 บาทหรือไงเนี่ยนะครับ ผมเคยโดนมาแล้วค่าน้ำแค่ไม่ถึง100นะครับแต่เสียค่าปรับไปถึง300กว่าบาทนะครับวันนี้ก็เลย ต้องใช้ตัวช่วยในการชำระบิลนะครับก็คือวันนี้ผมจะแนะนำนะครับการชำระบิลนะครับชำระบิลเนี่ยนะครับค่าน้ำประปาเนี่ย กับแอปนะครับธนาคารกรุงไทยเน็กนะครับผมว่าธนาคารกรุงไทยเน็กเนี่ยนะครับเป็นแอปที่ชำระค่าน้ำค่าไฟเนี่ยผมว่าสะดวกที่สุดแล้วนะครับเป็นอะไรที่สะดวกที่สุดแล้วนะครับ มีวิธีและขั้นตอนในการใช้งานอย่างไรมาลงมือกันเลยครับ อันดับแรกนะครับท่านก็ต้อง ติดตั้งกรุงไทยเน็กมาก่อนนะครับติดตั้งกรุงไทยเน็กจนเข้าระบบให้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับพอเข้าระบบได้เรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้เรา นะครับให้เราไปที่ krungthai next นะครับกดไปที่กรุงไทยเน็กนะครับ ดูนะครับที่ผมบอกว่าสะดวกสบายที่สุดเนี่ยเป็นอย่างไรอย่างนี้นะครับพอกดมาที่กรุงไทยเน็กเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับให้เราสามารถที่จะนะครับกดไปที่สแกนได้เลยนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยสแกนตรงนี้นะครับเนี่ยกดเนี่ยนะครับสแกนปุ๊บ พอสแกนปุ๊บเขาก็จะขึ้นมา ให้สแกน QR code แบบนี้นะครับเราก็นะครับ นี่นะครับ เราก็ถือนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยน่าจะถ้าวางเนี่ยจะดีกว่านะครับวางแล้วก็ถือโทรศัพท์มาเห็นไหมครับ พอจ่อเข้าไปแบบนี้นะครับพอจ่อเข้าไปแบบนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยนะครับมันเข้ามาแล้วครับนี่เห็นไหมครับพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยรายละเอียดเข้ามาเลยรหัสผู้ใช้น้ำเลขที่ผู้ใช้น้ำวันครบกำหนด18 หลักนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเข้ามาหมดเลยให้เรากดไปที่คำว่าถัดไปนะครับกดไปที่ถัดไปตรงนี้นะครับ พอกดเข้าไปถัดไปแล้วใช่ไหมครับเนี่ยมันก็จะบอกนะครับว่า รหัสของผู้ใช้น้ำเนี่ยเป็นอย่างไรวันครบกำหนดอะไรเนี่ยนะครับครบเรียบร้อยจำนวนเงินคือ 97.58 สตางค์นะครับ97บาท58 สตางค์นะครับ ตรงกันนะครับนี่ตรงกันกับในบิลนะครับนี่ ในบิลก็คือนี่ตรงนี้นะครับนี่97บาท58 สตางค์ตรงกันนะครับเมื่อเราเช็คตรงกันแล้วนะครับ ข้อมูลตรงกันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะชำระนะครับโดยนะครับให้กดไปที่ยืนยันเลยครับ ถ้าเราจะชำระนะครับ กดไปที่คำว่ายืนยันนะครับ ยืนยันปุ๊บ พอยืนยันตรงเนี้ยนะครับ เขาก็จะให้เราใส่ถึงจะให้ใส่รหัสนะครับ ถึงจะให้ใส่รหัสผ่านเราก็ใส่รหัสผ่านนะครับ จ่ายบิลแบบนี้ขึ้นมานะครับ เป็นแบบ QR code ใช่ไหมครับก็ขึ้นมาจำนวนเงิน 97บาท58 สตางค์ค่าธรรมเนียม 0 บาทเห็นไหมครับเราไม่ต้องไปเสีย 15 บาท 20 บาทที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสจ่ายได้ด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้เลยนะครับพอเราดูบิลดูอะไรเสร็จเรียบร้อยกะว่าถูกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดไปที่คำว่าเสร็จสิ้นนะครับ พอกดไปที่เสร็จสิ้นเสร็จปุ๊บก็เป็นอันว่าเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเราก็ออกจากแอปไปได้นะครับผมจะออกจากแอปไปนะครับแล้วก็ผมจะไปตรวจดูนะครับเขายังบันทึกบิล นี่นะครับเห็นไหมครับอ้างอิงได้โดยที่มันจะบันทึกบิลไว้ให้พร้อมเรียบร้อยครับ นี่คือบิลนะครับนี่ บิลที่เราได้ชำระไปเมื่อกี้นี่นะครับอาจจะมาเถียงเราไม่ได้นะครับเราชำระนี่นะครับเวลา 11 นาฬิกานะครับ5โมงเช้า19 นาทีนี่ครับของวันที่6ธันวาคม2563นี่จำนวนเงิน 97บาท58 สตางค์ อันนี้นะครับก็คือความสะดวกสบายนะครับความสะดวกสบายในการชำระบิลนะครับในการรับชำระบิลค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยด้วยแอปธนาคารนะครับแอปธนาคารอื่นๆก็จะคล้ายๆกันนะครับให้สามารถประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะครับแต่ที่ผมว่าสะดวกที่สุดเนี่ยเท่าที่ผมเคยใช้มา ไม่ว่าจะเป็น True Wallet หรือธนาคารอื่นๆผมว่าแอปของกรุงไทยเน็กเนี่ยนะครับรับชำระค่าน้ำค่าไฟตรงนี้สะดวกสบายที่สุดนะครับผมว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับในบรรดาของ แอปที่ให้บริการชำระเงินแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพอมีประโยชน์กับท่านอยู่บ้างนะครับก็อยากจะรบกวนให้กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับและก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆจากทางช่องเนี่ยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรานะครับ